อ่าสวัสดีนักเรียนนะครับชั้น ประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ทุกคนนะครับผมในรายวิชานี้นะครับเป็นวิชาศิลปะนะครับ กับคุณครูอูนนะครับครูประจำรายวิชานะครับ สัปดาห์นี้นะครับวิชานี้นะครับ เรามาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ชั่วโมงนี้จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับก็คือเรื่องวาดทุกสิ่งใกล้ตัว นะครับซึ่ง ตัวชี้วัดนะครับก็จะมีอยู่สามตัวชี้วัดด้วยกันนะครับก็หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งบรรยายรูปร่างนะครับรูปทรงนะครับในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็งาน งานทัศนศิลป์ นะครับสองวาดภาพระบายสีนะครับสิ่งของรอบตัว นะครับสามนะครับระบุสิ่งที่ชื่นชมนะครับแล้วก็สิ่งที่ควรปรับปรุงในงานทัศนศิลป์ของตัวเองได้นะครับอันนี้ก็คือตัวชี้วัด มีทั้งหมดอยู่สามข้อนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้ก็คือ ให้นักเรียนนะครับจินตนาการว่าสิ่งที่เห็นนี้นะครับเป็นส่วนประกอบของภาพใดบ้าง นะครับมีอยู่ทั้งหมดอ่าสี่อ่าห้าใช่ไหมครับห้าเส้นห้า รูปร่างนะครับก็จะมีสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเส้นปกติเฉยๆนะครับอันที่สองสามก็จะเป็น วงกลมแล้วก็มีเส้นวงกลมแล้วก็มีวงกลมอีก ตรงกลางนะครับแล้วก็เส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นตรงคู่ขนาน เส้นที่ห้าก็จะเป็นเส้น คล้ายๆกับเส้นโค้งต่อเนื่องใช่ไหมครับอันนี้ก็เขาให้เรานะครับจินตนาการว่าเรา คิดเห็นเป็นส่วนประกอบอะไรบ้างบางคนอาจจะเป็นภาพที่สามเนาะเป็นวงกลมอาจบางคนอาจจะคิดเป็นเออ ดวงตาหรือเปล่า ตาขาว จุดตรงกลางเป็นตาดำอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะจินตนาการว่าภาพที่ภาพที่ห้านะครับที่เป็นรูปคลื่นอาจจะเป็นคลื่นคลื่นน้ำหรือเปล่าคลื่นเชือกก็ได้ อย่างนี้นะครับ ให้เราลองจินตนาการดูนะครับผมว่ามันเป็นอะไรนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับรูปร่างนะครับรูปทรงในธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะและงานทัศนศิลป์เนี่ย มัน เป็นลักษณะยังไงนะครับ สิ่งต่างๆในธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อมมีรูปร่างนะครับแล้วก็รูปทรงที่ แตกต่างกันนะครับเรามาดูนะครับเปรียบเทียบ ภาพสองภาพนี้นะครับภาพที่หนึ่งคือภาพนี้นะครับภาพภาพภาพนี้นะครับรูปร่างนะครับ รูปร่างเราจะเห็นว่ามันมีแค่ เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าสองมิติใช่ไหมครับก็คือมีแค่เส้น เฉยๆไม่ไม่สามารถบอกความลึกความหนาของรูปภาพได้นะครับเป็นแค่เส้นวาด เฉยๆทีนี้เรามาดูรูปทรงนะครับรูปทรงรูปทรงจะเห็นว่าเรามองไปเราจะเห็นว่ามันมีขนาดนะ มันเป็นภาพ อ่ามันจะเป็น มองเห็นเป็นตื้นลึกหนานะครับอย่างเช่น แตงโมนี่เราสามารถดูได้ใช่ไหมว่าเออมันมีความหนา มันมีเนื้อไข่อย่างนี้เป็นรูปเป็นรูปทรงนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับถ้าเขียนออกมาตัวนี้นะครับจะเป็นสองมิติ มิตินะครับมีอะไรมีความกว้างใช่ไหม อ่า แล้วก็มีความยาว นะครับเฉยๆ นะครับสองมิติแต่ถ้าเป็นสามมิตินะครับรูปร่างจะเป็นสามมิตินะครับสามมิติ นะครับก็จะมี มีกว้างนะครับมีกว้าง ของรูปภาพนะความความกว้างแล้วก็เห็นไหมไม่เห็นนะ กว้างนะครับแล้วก็มีความยาว แล้วก็ยังมีความ หนา นะครับหนาก็ได้สูงก็ได้นะครับก็คือมันจะสามารถให้เราเห็นได้นะครับถึงปริมาตรของมันเลยนะครับอ่า ทีนี้เรามาดูนะครับตัวอย่างรูปร่างนะครับแล้วรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เราเห็นนะครับอันนี้จะเป็นรูปร่างรูปทรงทั้งหมดเลยนะครับเป็นดาวทะเลแมวผีเสื้อนะครับนกฮูกกบอย่างนี้นะครับ การสังเกตนะครับ รูปร่างแล้วก็รูปทรงนะครับในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถนำมาถ่ายทอดผลงานศิลปะได้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย อ่าอย่างเช่นดอกไม้นะครับ ในรูปนะครับในสไลด์ดอกไม้มีรูปร่างเป็น อ่ารูปร่างกลมใช่ไหมดอกไม้นะครับเฉพาะดอกไม้มีกลีบปลายแหลมใบคล้ายรูปสามเหลี่ยมนะครับเมื่อเราวาดออกมามันก็จะเป็นแค่อะไรเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเป็นวงกลมใช่ไหม อ่าอาจจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ อ่าวงกลมแล้วก็จะอาจจะเป็นสามเหลี่ยม อ่า นะครับแป๊บหนึ่ง อ่าอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือจะเป็นแค่รูปร่างออกมาอ่าแป๊บนึงนะครับ อ่าอาจจะเป็นสามเหลี่ยม อ่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือลักษณะนะครับ รูปร่างมันจะมีแค่นี้นะครับเป็นรูป รูปมีรูปกลมเนาะแล้วก็มีสามเหลี่ยมปลายแหลมอย่างนี้นะครับผสมอยู่คล้ายกับรูป ใบสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็คือรูปร่างนะครับ แต่รูปทรงรูปทรงอยู่ในรูปทรงเราก็มาดูที่ภาพที่เขาให้มาจะเห็นว่ามันจะเหมือนกับว่าเรามันมีความหนานะมีความหนาของรูปอย่างนี้ นะครับอ่าทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวอย่างรูปร่างรูปทรงนะครับในงานทัศนศิลป์รูปไม่มา ทำไมสไลด์คุณ ถ้าอย่างนี้นะครับรูปนะครับให้เราเปิดในหนังสือนะให้ให้เปิดในหนังสือประกอบไปด้วยนะครับ รูปนะครับรูปนี้นะครับมันจะเป็นรูปทิวทัศน์นะครับของทะเลนะครับแล้วก็ชายหาด มีดวงอาทิตย์นะครับ เป็นรูปร่างกลมนะครับมีหลังคาเป็น รูปสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็มี สามเหลี่ยมประกอบด้วยนะครับเป็นรูป รูปร่างอิสระนะครับน้ำทะเล เรียบ นะครับราบเรียบเป็นเส้นตรงท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับน้ำทะเลอาจจะมีคลื่น เป็นระลอกระลอกนะครับก็บอก งานทัศนศิลป์นะครับเป็นงาน สร้างสรรค์ของมนุษย์นะครับที่ต้องการ ที่ต้องพร้อมในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับมีความละเอียดสูง ซึ่งผู้ที่สร้างงานทัศนศิลป์นะครับจึงต้อง เป็นผู้ที่มีความ เขาเรียกว่าเห็นความงามของเส้นได้เห็นความงามของสีรูปร่างรูปทรงในธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อม เมื่อมันสามารถเห็นได้เขาก็จะนำมาถ่ายทอดเป็นผลงานทางศิลปะได้นะครับส่วนรูปนี้นะครับให้เราไปดูในหนังสือนะว่าสไลด์ครูมันรูปไม่ขึ้นนะครับให้เราไปดูใน ในหนังสือนะครับหนังสือก็จะมีให้รูปให้ดูมันจะเป็นรูปบ้านนะครับแล้วก็มีรูปน้ำทะเล ต้องขออภัยด้วยรูปไม่มาจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ เมื่อกี้เป็นพวกรูปร่างรูปทรงนะครับทีนี้เรามาดูสิ่งของรอบตัวนะครับ สิ่งของรอบตัวของเรานะครับสามารถนำมาใช้เป็นแบบในการวาดภาพได้นะครับอย่างเช่นพวก ขวดแก้วน้ำนะครับแจกันดอกไม้สมุดดินสอโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่พวกพวกนี้นะครับมันล้วนแต่มีเส้นมีสีรูปร่างรูปทรงนะครับอยู่ที่ว่าเราจะดูออกไหมอย่างเช่นลูกฟุตบอลอย่างนี้นะครับรูปร่างของลูกฟุตบอลคืออะไรก็คือรูปร่างกลมใช่ไหม อ่ารูปร่างกลม นะครับถ้ารูปทรงเข้าไปก็จะเป็นมีการแลเงา มีการ ให้ให้มุมมองที่เราเห็นมองเข้าไปแล้วมันจะเป็นความลึกเป็นสามมิติ นะครับอย่างเช่นอ่าอะไรล่ะอย่าง อย่างขาโต๊ะอย่างนี้นะครับก็เป็นเส้นตรงใช่ไหมรูปร่างก็จะมีเส้นตรงประกอบอ่าอย่างนี้นะครับเราก็สามารถดูได้อันนี้ก็จะเป็นออกเส้นโค้งๆหน่อยนะครับมันจะไม่ตรง อ่าประมาณนี้นะครับอย่างเช่นขวดน้ำอ่าหนังสือนี่ก็แน่นอนนะครับพวกหนังสือก็จะเป็น อ่า เส้นตรงใช่ไหม ลักษณะนี้นะครับดังนั้นนะครับ อ่าเราต้องดูให้ออกว่า สิ่งแวดล้อมของเรา มันมีประกอบไปด้วยรูปร่างอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราได้รูปร่างออกมา มันก็จะได้ รูปทรงก็คือมีการเพิ่มความหนาเข้าไป เราก็จะวาดมันออกมาได้ นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูการวาดภาพระบายสีนะครับ สิ่งของรอบตัวนะครับ การวาดภาพสิ่งของรอบตัวนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการ วาดนะครับ เรา ต้องมีการสังเกตแล้วก็มีการฝึกฝนในการวาดนะครับ ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สามขั้นตอนนะครับ อย่างเช่น รูปนี้นะครับ เขาจะวาดแก้วน้ำนะครับเขาจะวาดแก้วน้ำ ขั้นที่หนึ่งเขาทำยังไงเมื่อเขาสังเกตแล้วนะเขาจะวาด โครงร่างของแก้วน้ำและแปรงสีฟันออกมาซะก่อนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นว่า รายละเอียดข้างในเขายังจะไม่วาดนะครับ เขาจะวาดเฉพาะเส้นรอบนอกเฉยๆนะครับ ทีนี้ ขั้นที่สองคือเขาจะมีการเพิ่มนะครับ เริ่มละเริ่มเพิ่ม รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับแก้วน้ำนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันก็คืออาจจะมีมีขอบในใช่ไหมมีขอบในเข้ามาเกี่ยว ตัวแรกไม่มีใช่ไหมครับ อันแรกไม่มีแต่อันที่สองเริ่มมีละ มีขอบในเข้ามา อาจจะมีแปรง จะมีขนแปรงเข้ามาเพิ่มแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือมีการเพิ่มรายละเอียดนะครับ ขั้นที่สองที่สามนะครับ ขั้นที่สามก็คือ เป็นการระบายสีนะครับ ระบายสีเข้าไปนะครับ ในภาพนะครับ เขาใช้สีเทียนเขาก็ระบุว่าด้วยสีเทียนนะครับ ถ้าเราเป็น ใช้สีไม้เราก็ระบุเป็นสีไม้ สีน้ำก็เป็นระบุเป็นสีน้ำนะครับ หลักๆมีอยู่แค่สามขั้นตอนลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนนะครับในการฝึกฝนในการวาดนะครับ สิ่งของรอบตัวมาดูอีกตัวอย่างนะครับนี่อย่างเช่น ตัวนี้นะครับเขา เขาวาดรูปอะไรรูปดินสอใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยอ่าโอเคนะครับวาดรูปดินสอ สิ่งของรอบตัวเขาวาดรูปดินสอใช่ไหมเขาก็เริ่มเลยเขาก็เริ่มด้วยการวาดโครงร่างของดินสอออกมา <coughs> นะครับ เมื่อเราได้โครงร่างแล้วนะครับ เราก็จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดอาจจะใส่เส้นนะครับ เส้นตรงกลางอาจจะเป็นเส้นที่มีอันอันนี้อาจจะเป็น บอกว่ามันมีหัวเป็นดิน ดินสีดำนะตัวนี้เป็นไม้ มีเส้นกลางมีมียางลบเข้ามาเกี่ยวลักษณะนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไปให้มันดูสมจริงเฉยๆจากนั้นก็มีการระบายสีนะครับนี่อันนี้เขาใช้เป็นสีไม้ใช่ไหมเขาก็ระบุว่าเป็นสีไม้นะนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับเหมือนกันเลยมีอยู่สามขั้นตอนหนึ่ง วาดรูปร่างของมันออกมาได้ซะก่อน ครับ สอง นะครับต้องมีการเมื่อเรามีโครงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไป เล็กๆน้อยๆนะครับให้มันสมจริงสามก็มีการระบายสีลงไปนะครับสำคัญที่สุดนะครับเราต้องสังเกต รูปร่างของสิ่งของรอบตัวเราให้ ออกซะก่อนว่ามันเป็นรูปร่างยังไงมันมีอะไรบ้างมันมีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไร อยู่ในนั้นไหมนะครับโค้งยังไงนะครับ ในลักษณะนี้นะครับครูครูว่าโครงร่างเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับถ้าอะไรถ้าใครทำได้มันก็พวกรายละเอียดนี่ก็จะง่าย นะครับผมอ่าโอเคทีนี้เรามาดูนะครับ สี่เขาบอกว่าสิ่งที่ชื่นชมนะครับ และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพของตัวเองนะครับ ก็บอกว่าในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ วาดภาพแต่ละชิ้นเนี่ยย่อมมีสิ่งที่เจ้าของผลงานเนี่ยชื่นชมนะครับอยู่ในใจเช่นเป็นผลงานที่ ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับหรือถ่ายทอดสิ่งที่มองเห็นนะครับตรงตามความต้องการนะครับ หรืออาจจะใช้สีนะครับ ได้อย่างเหมาะสมสวยงามนะครับทำให้เด่นขึ้นนะครับหรือผลงาน มีความสร้างสรรค์นะครับมีการคิดแปลกใหม่ มีจินตนาการ นะครับ ทำให้ เจ้าของผลงานนะครับ มีความสุขมีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ยังทำถ้าหากนักเรียนนะครับรู้สึกว่า ยังสร้างผลงานได้ไม่ดีนะครับเท่า เท่าที่ต้องการนะครับนักเรียนสามารถค้นคว้านะครับ หรือค้นหาว่าเกิดจากสาเหตุใดที่ทำให้เรายังรู้สึกว่าผลงาน ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเมื่อเรา หาค้นหาได้ว่าเออ มันไม่ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเราก็มีการปรับปรุงแก้ไขในจุดนั้นนะครับแล้วก็มัน ฝึกฝนแล้วก็ความตั้งใจนะครับ งานศิลปะนะครับเป็นงานที่ต้องมีการฝึกฝนมันฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้าเราฝึกฝนมากๆนะครับมันก็จะทำให้ เรานะครับสามารถพัฒนาฝีมือนะครับในการวาดภาพได้อย่างรวดเร็ว นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ชื่นชมนะครับแล้วก็สิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพตัวเองเราต้องรู้นะครับเมื่อเราวาดออกมาว่า เราต้องการสื่ออะไร ผลงานที่เรา ทำออกมามันดีไหมมันต้องอตามที่เราต้องการไหม และถ้าไม่ดี ไม่ ตามที่เราต้องการมันขาดอะไรเราก็จะไปเพิ่มไปแก้ไขฝึกฝนในจุดนั้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นผังสรุปนะครับ หน่วยวาดทุกสิ่งรอบตัวนะครับก็จะมี มีรูปร่างรูปทรงนะครับในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทัศนศิลป์ มีสิ่ง มีการวาดสิ่งรอบตัวนะครับการวาดภาพระบายสี นะครับ ของสิ่งรอบตัวแล้วก็การชื่นชมนะครับมีอยู่สี่ประเด็นนะครับซึ่งการวาดภาพ แล้วก็ระบายสีในการ สิ่งรอบตัวมันก็จะมีขั้นอยู่ทั้งหมดสามขั้นนะครับก็คือมีการวาดรูปร่างออกมาก่อน มีการวาดโครงร่างมีการเติม รายละเอียดเข้าไปในโครงร่างนั้นแล้วก็มีสุดท้ายก็เป็นการระบายสี นะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูใบงานนะครับ ใบงานที่สามนะครับวิชาศิลปะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับวาดภาพสิ่งของรอบ ตัวนะครับ ตามขั้นตอนการวาด ขั้นตอนการวาดครูระบุไปให้แล้วนะครับมีอยู่สามขั้นตอนใช่ไหมก็คือหนึ่งวาดโครงร่างสองวาดเพิ่มเติมรายละเอียดสามระบายสีให้สวยงามนะครับทีนี้เราจะวาดอะไร อ่า นะครับ ให้เรานะครับสังเกต อ่า บางคนอาจจะเป็นดินสอบางคนอาจจะเป็นยางลบบางคนอาจจะเป็นโทรทัศน์อะไรก็ได้นะครับที่อยู่ใน รอบตัวนักเรียนหรืออยู่ที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนะครับเราก็นำมาวาดในสามให้ให้อยู่ในสามขั้นนี้ นะครับ อ่า ถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับครูให้เราไป ดูตัวอย่างนะครับจากภาพนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมเขาจะวาดอยู่ทั้งหมดสามขั้นใช่ไหม เราก็วาดออกมาสามขั้นนะครับเรียนเหมือนเขาเลยขั้นสุดท้ายช่องสุดท้ายของ ที่ต้องระบายสีใช่ไหม นะครับก็เราก็วาดออกมาอย่างนี้ นะครับทำเหมือน สไลด์นี้นะครับสองสไลด์นี้อันไหนก็ได้นะครับหรือ นะครับถ้าใครไม่ถนัดนะครับ เราก็สามารถดูใน หนังสือเราประกอบไปด้วยนะครับเราอาจจะดูในหนังสืออาจจะมีภาพที่เราต้องการจะวาดนะครับแต่ขอเป็นสิ่งของ นะครับรอบตัวนะครับ ของเรานะครับเราก็วาดออกมาอันแรกอาจจะเป็นโครงร่างนะครับ โครงร่างเฉยๆสองก็เป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดมีการ รายละเอียดข้างในข้างนอกนะครับสามก็มีการระบายสีเข้าไป นะครับมันจะมีสามรูปนะครับ แต่ละช่องหนึ่งช่องจะมีหนึ่งรูปนะครับ อ่าโอเค สำหรับวิชานะครับศิลปะของป สาม นะครับในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ